สวัสดีครับพี่น้องทักทายพี่น้องสวัสดีที่ซองดีๆฮะสลับบ่มีที่ซองมีกบปากปลาแดกครับพี่น้องค่ะสวัสดีพี่มาพี่พิมพ์น้องอ้อมมิชนาภาจำปีแม่ศิริพินน้องเหมียวแม่กัญญาค่ะพี่มนต์นำยายจอมด้วยนะคะไอ้สันสายมวยสายแบกสายจอบไปทอนน้องอิ๋วพี่ภาคค่ะน้องบิ๊กค่ะไอ้ลูนะคะไอ้ลูซิแงะนำนะคะทักทายพี่น้องทุกคนทุกคนจ้ากับเช้านี้ค่ะมาแจ้งข่าวแจ้งข่าวพี่น้องเฮาก่อนแต่ว่ามันสิแจ้งได้บ่เน็ตข่อยก็เป็นจังซี่โทรศัพท์ข่อยก็ฮ้างมีแต่แนวฮ้างๆมีแต่แนวเป็นๆตัวเนาะพี่น้องจ๋าสวัสดีนะคะสวัสดีทั้งหกท่านตอนนี้ด้วยนะคะพี่น้องเอาถ้าพี่น้องอีกจักหน่อยจักสิบคนก่อนบ่เอาเฮาหลายมันจะอ้างห้อง ผมอยากสิบก้นแจงครับพี่น้องเฮาก่อนนะคะกับคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลแจงไปเลยก็ได้พี่น้องให้ใจพี่น้องมาฟังน้ำกลเอาเนาะ คุณเป็นใครวัสันมาทักทายสวัสดีค่ะคุณธนาวินหวังดี ห่วยคุณเป็นใครพะนะสวัสดีสี่สิบสองท่านตอนนี้ด้วยนะครับพี่น้องขาฝากพี่น้องในเด้อพี่น้องกับคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลในวันที่สิบเอ็ดตุลาคมนะครับพี่น้องขาหมอลำหัวใจแฟนๆครับพี่น้องทักไปที่เพจหมอลำหัวใจแฟนๆนะครับพี่น้องขาทำการแสดงอยู่ที่วัดทักษิณบ้านโศกนะครับพี่น้องขาอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิบัตรนะครับกลุ่มปิดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าคะแนนเท่านั้นนะครับพี่น้องขาครับคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลนะครับพี่น้องขามวลแท้แน่นอนนะคะรับประกันความมวลนะคะจากพระเอกแม่นจักรพันธ์นะครับพี่น้องขา ชมล่ำเรืองโศกเศร้าเขาน้ำตาแต่ว่าเรื่องนี้นี่บ่โศกเศร้าเขาน้ำตาพี่น้องขาเป็นเรื่องนี้นะคะอ่าฤดูกาลนี้เขาต้องการแสดงไปสองเรื่องด้วยกันนะครับพี่น้องขาจากปลายปากกาของคู่วี่หรือว่ายายดอนจอนจัดนะครับพี่น้อง นะครับอ่าเรื่องนี้เน้นที่เต้ยนะครับพี่น้องขาถือใจสายมวลสายห้าหน้าเวทีนะครับเต้ยอย่างเดียวบ่ได้บอกว่าเต้ยเต้ยเต้ยแท้แน่นอนนะครับพี่น้องขาคือเต้ยอย่างเดียวอีหลีห่วยพี่น้องข่อยเมารถทั่วนี้อีกแล้ว ตั้งแต่มามาพร้อมกันเดี๋ยวส่วนกันหนีพร้อมกันแถวบาท พี่น้องข่อยสี่สิบกว่าคนจังได๋จึงไปออดหลอด ตอนนี้กำลังเฮ็ดนั่งกินพี่น้องเฮ็ดนั่งกินไปน้ำนางเว้าไปเพราะ โอ้ย ขาแข็งก็เลื่อนไปทางเขาเลยล่ะ
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
หนูทักบอกในกลุ่มเลย ไม่งั้นไม่ตื่นออกมาไม่ค่อยมีใครใส่ใจกันหรอกแม่ดูแล้ว ก็ไม่ใส่ใจก็แล้วแต่ใครจะมาทำไม่มาทำก็ แล้วแต่เขา ใส่ได้ไม่ได้ก็แล้วแต่เขาละ เอ้ย หนึ่งวันกับฟอง เก็บที่ไหนเดี๋ยวนี้สอง สวัสดีค่ะสวัสดีคุณไอซ์นะคะอ่านมาไอบอนะคะเอาทักทายพี่น้องกันจะพี่น้องขามาให้กำลังใจในพี่น้องขาผู้ใดอยู่ไกลนะครับพี่น้องขา ชัยภูมินะครับพี่น้องเขตชัยภูมินะคะ นะครับพี่น้องอย่าลืมให้กำลังใจพวกเขาเนี่ยมารับหัวใจแฟนๆฤดูกาลที่ห้าปีห้าพี่น้องขารับประกันความสนุกนะครับพี่น้องขาจาก บอสแมนนะครับพี่น้องขาหรือว่าแมนจักรพันธ์นะคะอดีตพระเอกอ่า บ้านหลังไงนะคะบ้านระเบียบนะครับพี่น้องขาลูกเต่าบ้านระเบียบวัฒนศิลป์ครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้เฮาแน่นะครับพี่น้องกับเปิดฤดูกาลที่ห้านะครับพี่น้องในวันที่สิบเอ็ดตุลานะครับพี่น้องขาให้กำลังใจในเดือนสวัสดีสี่สิบสองท่านตอนนี้ด้วยนะคะเอาขึ้นมาคิดถึงพี่น้องทุกผู้ทุกคนพี่น้องไม่กบกัดจะได้ไล่เนี่ยบ่ค่อยไล่เนี่ยเพราะว่าโทรศัพท์พังนะคะบางมือก็ไล่แล้วก็บ่เห็นกันบ่เห็นผู้ใดนะคะมันเป็นอิหยังบ่ฮู้จักนะคะพี่น้องคะนะคะให้กำลังใจกันพี่น้องมากินขนมมากินข้าวปุ้นบ้านโศกเด้อพี่น้องเด้อในวันที่สิบเอ็ดตุลาค่ะจะได้ไปกบกันที่ส่วนพี่น้องไปยามบ้านพี่บ้านน้องเข้ามาในกลุ่มแล้วพี่น้องบอกอ่ามาจากบ้านนั่นบ้านนี้เด้อพี่น้องเด้อนะคะอ่ามาจากบ้านเสียงวิหกครับมาจากบ้านอ่าเสียงอีสานมาจากบ้านเพชรลำเพลินนะคะสวัสดีคุณลีวายนะคะบ้านเพชรลำเพลินใหม่กำลังใจหัวหน้าแม่นค่ะบ้านเพชรลำเพลินใหม่กำลังใจอ่ามารับกันจากแฟนๆจ้านะคะผมก็สิส่วนพี่น้องบ้านนี้ไปกินข้าวปุ้นบ้านเก่าแม่กูบ้านเพชรลำเพลินแน่บ้านได้เฮาก็ได้ได้ส่วนกันไปพี่น้องเป็นพี่เป็นน้องพยายามถามข่าวกันเนาะพี่น้องจ๋านะคะพี่น้องคะอันเชิงบ่สุดของดีไปอันไหนมันนั่นนั่นบ่นั่นได้เอามาให้น้องเฮ็ดให้มันแล้วตอนนี้ก็กำลังนะคะรื้อเวทีจากที่หม่องที่เขาซ้อมอยู่ทุกมื้อนะคะย้ายไปที่อ่าหม่องที่ติดตั้งเปิดการแสดงนะคะคือวัดทักษิณบ้านโศกนะครับพี่น้องค่ะกำลังทีมคอนวอยเป็นกำลังรื้อเพื่อที่สิย้ายนะครับพี่น้องค่ะไปติดตั้งอยู่ที่วัดนะคะเตรียมความพร้อมในมือเปิดฤดูกาลเฮาก็สินำไปคือเก่ากับพี่น้องมื้อแลงก็ไปทำการนะคะซ้อมใหญ่บนเวทีอีกคือเก่านะคะมื้อนี้แล้วก็วันที่สิบอีกนะคะพี่น้องจ๋าซ้อมใหญ่ซ้อมเต็มรูปแบบใส่ชุดน้ำอีหยังน้ำอ่ากะสิอาจสิไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งอ่าเป็นบางช่วงนะครับพี่น้องทางเพจหมอลำหัวใจแฟนๆนะครับพี่น้องหรือว่าบอสอาจสิไลฟ์ทางกลุ่มปิดนะครับพี่น้องขาในกลุ่มอ่าพี่น้องที่ซื้อบัตรนะคะอาจสิไลฟ์ไปทางนั้นนะคะหรือว่าจังใดเดี๋ยวพี่น้องอ่าติดตามทางเพจหมอลำหัวใจแฟนๆนะครับพี่น้องเอ๊ะพี่น้องไม่กลัวไปใส่เบิดเนาะพี่มะไปใส่เนาะพี่พี่แม่กัญญาน้องเหมียวไอ้สันสายมวยสายแบกสายจอบนะครับไปใส่ไอ้รู้สิแงะไปทางใดไปอีกแปดหลอดไปหาจอดรถทางใดเจ้าห้องน้ำห้องใดปตททางใดเจ้าภาษาอังกฤษอ่านบ่ออกเลยจ้ะโอ้ย สวัสดีครับผม อ่ะเข้ามาแล้วมาทักทายในพี่น้องจ๋าโอ้ยเขียนฮอดพี่น้องเก่าพี่น้องใหม่เฮานะครับพี่น้องขา หลอกให้ไอ้ดินคิดว่ายุพินมีใจ เพื่อตัวแค่มองดูเงา แค่ได้เช็คเบิ่งของเจ้าของเบิดอยู่ ไม่จะเอาฟ้ามาของได้ ติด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 อันนี้ก็ผมยาวนะครับ ดินเอาเอาใจ จึงไม่นินทาฟ้า เลย นี่คือที่ได้ใส่นะคะ คืออุปกรณ์ที่ได้ใช้นะคะ หลายอยู่พี่น้องวิกแต่ว่ามันนั่นบ่ได้เฮ็ดไว้ มันเละ แต่ว่าวิกเละวิกตายวิกบ่ได้ซ่อม เบิ่งอีกก่อนพี่น้อง เบิ่งอีกก่อนเด้อ เบิ่ง นี่แม่บ่ได้เฮ็ดไหม อันนี้ที่ไว้แต่ใส่กับอัน ไว้แต่ตั้งหมอน บ่ทันได้หวี เออกะว่าอยู่ว่าบ๊อบข่อยอันหนึ่งมันไปไสจังว่าเนี่ยมันบ่ได้เรียกค่ะพี่น้องจ๋าเบิ่งดูล่ะมันหลายโพดว่าเรื่องวิกมันกบมันบ่ได้เฮ็ดนี่หลายแฮงเริ่มติ๊กเริ่มเตรียมอุปกรณ์แล้วพี่น้องเช็คของแล้วนะครับเพราะว่าแต่บ่มีเวลาแล้วมีเวลาอีกแค่มื้อนี้มื้ออื่นเตรียมวิกเตรียมเวิร์กแล้ววิกหัวงอกนี่คือโมได้ใส่นะคะอืมตายแล้วมุนอีรีวิกบ่ได้เฮ็ดช่วยด้วยอันนี้เอาให้เขายืมไปใช้เบิ่งดูละบาดเอามาโยนลงลังในลักษณะนี้เลยตัวนี้มันก็มุนทะเลแล้วพี่น้องเออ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 คันไหนสีดำอ่ะรถบักนิกนิกเอ้ยนิกนิกนิกแม่บอกว่าเอารถของโฮมในลูกแล้วไปเล่นตัวรถโอ้ยไม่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 กูเพื่อไม่ได้ไม่ไม่กินข่อยไปไม่แม่มาเล่นตัวรถเอารถของโฮมในลูก
ตัวนั้นมันไม่ใช่หน่อยจะเป็นเสียง
ถ้ากุญแจรถมันจักมันอยู่ใส่กุญแจรถมันดูดิมัน
เออเห็นแต่ที่หน้าแล้วจี้อยู่ดีดีนะ
มันเป็นรถส่วนรวมไหม
โอ้รถต้นรถมาเก็บไว้กันไม่ได้
เขาจะเก็บไปอยู่แล้วเขาเก็บไปมันย้ำน้ำมันเบิดขนาดมันมีอยู่มันสิอยู่น้ำมันบ่รถน่ะ ตื่นมาไปจะมานั่งถามหาว่าพี่แกเห็นบ่เห็นบ่ ถ้าละมือเขาไปจอดไว้ทั้งเขาสองมือผมจะเอามาขึ้นมัน สิไปหาซื้อแป้งตัวนี้ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะสามสิบแปดท่านนะครับพี่น้อง เตรียมอุปกรณ์นะจ้าพี่น้องค่ะ จะได้เฮ็ดอันนี้ไหม เดี๋ยวเฮ็ดหน้ามาไหมให้พี่เกมเฮ็ดหน้ามาให้ไหมพี่เกมมาก่อน หาวิธีเฮ็ดหน้ามา <laughs> มาเอือแท้ เดี๋ยวเราถุงถอยบางหันไปทางใดแล้ว หลายผู้วดบ่เรียงอีก เฉพาะวิมีกบนี่ลังหนึ่งค่ะแต่ว่า เบิดขึ้นใส่อย่างเดียว แต่ว่าเบิดขึ้นนี่ใส่อยู่อันเดียว ใส่หัวเดียวการเปลี่ยนแต่ว่าปีนี้สิได้เปลี่ยนอยู่พี่น้องเพราะว่ามัน ฉากลำเลืองมัน ออกหลายฉากนะคะหลายฉากแล้วก็อยู่ในฉากนางเอกเพิ่น
จะทอดปลาสิแม่
อิหยังลูก
จะทอดปลาสิ
ทอดปลามาแต่ไสอีก
มองกินทอดปลา
บ่ดี
จะทอด
ทอดหมูทอดหมาไปซั่นล่ะ
ปลาลูกชิ้นก็หอม
ทอดใส่หมูเราก็ไม่กินตัว ครับผู้ใดตำบักหุ่งแซ่บ อุ้ย เอฟ ซี เพชรลำเพลินสวัสดีค่ะ คุณแม่หยังเนาะบัดนี้ผู้ใดเนาะบัดนี้เนาะอ่านภาษาอังกฤษบ่ออก อ่านออกแต่ว่าพรบ่ ปิยพรบ่ บุญยพรบุญยพรบุญจะบุญจะพร <laughs> สวัสดีค่ะขอบคุณ เอฟ ซี เพชรลำเพลินค่ะบ้านเก่าแม่กบนะครับพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องจ๋าในวันที่สิบห้านะคะน่าจะเป็นเรื่องจากวันที่เก้าที่สิบเนาะนะครับปกติว่าว่าวันที่เก้าวันที่สิบนะคะกับอันเปิดฤดูกาลนะครับหมอลำเพชรลำเพลินพี่น้องขาบ่แน่แม่กบอาจจะได้ไปอยู่เพราะว่าพอท่วมแล้วนะคะ ที่แรกว่าท่วมกันเพราะว่าเก้าสิบนี่แม่กบแล้วไอ้ไอ้ซ้อมใหญ่บัดนี้มาเลื่อนแล้วอาจจะได้ไปอยู่ส่วนกันกับบัตรทีละนายอยู่ว่าบ้านเขาไปให้กำลังใจไว้แม่บ่เฮาบ้างพอดีไปแวะไปยามอียายนำซะดอก เขาไปเล่นน้ำยายพันธุ์นำว่าเขากลับอ่าเขาไปเพชรลำเพลินวันที่สิบห้า สิบหกเขาก็เดินสิบหก สิบเจ็ดเขากลับมานี่ว่าสิบ สิบเจ็ดน่าจะเดินทางนะครับแม่กบมีงานอยู่สระแก้วนะคะอ่าขวัญใจแฟนๆมีงานอยู่สระแก้วก็น่าจะเดินทางสิบเจ็ดยามมื้อคืนคิดว่านะครับพี่น้องแต่แต่ว่าทางนั้นท่านได้แจ้งรายละเอียดอันในการเดินทางเพราะว่าคันได้ฮอดมื้อเนาะนะคะคันได้แจ้งฮอดมื้อก็เลยได้ชวนกันอยู่กับบ้านทีละนายว่าเขาไปหาแม่บ่ว่าซั่นแต่แต่ก็ว่าถามว่าไกลบ่เกือบสองร้อยโลนะ <laughs> แต่ว่าสิเมื่อบ้านค่ะความหมายนั่นสิเมื่อบ้านหายายเครื่องประดับจักอยู่ไสแหน่บัดนี้ความหมายบัดนี้หาหมอนั่นไหมแม่เนี่ยไอ้กรงนกกรงนกกับอันที่แม่สั่งมาใหม่น่ะติดตามนานแล้วเด้อยายกบขอบคุณนะคะขอบคุณเด้อฮักแพงคือเก่าค่ะพี่น้องไปอยู่ไสก็ฮักแพงคือเก่านะคะพี่น้องจ๋านะคะฮักแพงคือเก่าพี่น้องคันหมู่แม่กบไปเล่นอยู่ไกลๆก็มาให้กำลังใจหมู่แม่กบแหน่หมู่แม่ยายกบแหน่นะคะให้กำลังใจยายกบแหน่เด้อ
อันไหนบ่ได้ใส่เครื่องอยู่ทางบ้านแต่ก็ลองเช็คเอากระแจ้งไว้ตัว
เอ้ย อืมข้อยคือเฮ็ดบ่เป็นเนาะเวียงไปทางนี้ข้อยอยากให้เวียงไปทางนี้แหมยายกบมักให้เวียงไปทางนี้ทางนี้ยายกบเวียงบ่เป็น รอน้ำตาพายเศร้าตมพาหัวใจระบม เสร็จแล้วเราก็ตั้งโก๊ะตรงนี้นะคะพี่น้องคะก็จะมีอ่าลูกโจกขึ้นไปนี่อันนี้สิประมาณนี้บ่เคยเฮ็ดจักเที่ยเด้พี่น้องมันได้เฮ็ดบัดนี้เพราะว่าเจ้าของอยู่ฉากกับพระธิดากับนางเอกฉากแรกแต่ว่าบ่มีชุดเพชรงามๆใส่คือเขาเจ้าแหล้วสิมีชุดเพชรงามๆใส่สิได้ตัดอยู่ดอกพี่น้องอันนี้สิได้ติดกิ๊บค่ะนี่ติดกิ๊บหนีบไว้หนีบกิ๊บทางนี้สอดขึ้นทางนี้อีกจั่งสิอยู่ก็บ่อยู่นะคะนี่เด้บัดนี้ก็ตั้งกรงนกไว้ทางนี้แล้วก็เฮ็ดผมใหญ่สูงขึ้นอีกซั้นตั่วตะข่ายปิดฮอดไสแต่ว่าเจ้านี้เพิ่นเก็บผมบ่ค่อยเรียบส้นสูงก็มีคู่เดียว ปีนี้คันมีสำรองก็ได้อยู่มันขี้ฝุ่น <laughs> บ่ได้เอาใส่ถุงไว้ฝุ่นเกาะไวไวอีพ่ออีแม่ข้อยเอ้ยสิได้อัดสเปรย์เดะบาดนี้บ่คันได้บ่สิได้เอาสเปรย์มาอัดแล้วท่าไดร์ก่อนแล้วก็ใส่นี่ก็ได้นะครับบ่ซั้นเราก็ตั้งโก๊ะใส่มงกุฎตัวนี้ก็ได้คือเก่านะจ๊ะนี่รวบเข้าไปก็ตั้งโก๊ะนี้นี่เด้ครับกิ๊บกึบลงไป สมมุติว่าซั้นดอกมงกุฎนี้เข้าไปกึบอันเด้เฮ็ดผมเรียบๆจักหน่อยค่ะอื้อบ่เคยก็ได้เฮ็ดเด้อพี่น้อง เป็นคนบ่ค่อยลำลีลำไรนำอันนี้ซั้นนะสิได้เพิ่มลังอีกลังหนึ่งเดะสิได้เพิ่มลังอีกลังหนึ่งบ่พอใส่ของ ตามแม่กูบีแล้วจ้า <laughs> สวัสดีแม่พี่คุณค่ะ เตรียมของกันได้แล้วอยู่แม่เอ้ยก็ได้กินของง่ายอยู่ ก็เตรียมของเตรียมอย่างนั้นแม่วัน ที่บ่มีเวลาแล้วค่ะเนี่ยของมันกบลังหนึ่งบ่พอ ก็ได้ เปลี่ยนอีกลัง ใส่อีกลัง เครื่องประดับ จะจักที่ใช้นี่ ไปสร้างสุดเผ็ดใส่งามๆเมื่อเปิดฤดูกาลนี้เพิ่นก็บ่มีทุนเนาะแม่เนาะเฮาก็ใส่สุดเก่า แต่วงเก่าก่อน งามคือเก่าแหละแม่ถือไฟเนาะ ถือไฟก็งามคือเก่านั่นล่ะเอ้ย รอน้ำตาพายเศร้าตมพาหัวใจระบม แล้วเดี๋ยวปัดนี้ ตามพัน ไม่หลับกลางคืนก็มาทำงานกลางวันบางทีอยากร้องให้รักนะ สุดกันกว่าต้องลงงาน ก็ก็คิดไป เออคิดไปจนนาเอี หัวใจแสนเลือดพอละมั้ง เข็มจากนั้นหรือ เข็มจากนั้นหรือจิ้มนิ้วมือกลางนิ้วสถาน น้ำตาพวกสาวลงงาน เก็บมาแล้ว มาตอดเข็มแทงกลางนิ้ว หัวใจวิวเลือดน้อยคิดใส่หยังบ่ทันใจบอลละมันละคิดกลุ่ม งามคือเก่า มวนมวนคือเก่าจะไปกบขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณแม่พี่กุลจ้า กันบัดนี้แป้งก็บ่ทันได้มีเด้บาทนี่ ครีมรองพื้นนะคะจะได้ไปซื้อนี่ จั่งใด อือ แป้งครีมรองพื้น
เราเวลายางมีกับ ไอ้นั่นแล้วก็หยุดพอช่วงคุณเดินถึงคุณจะถึงก่อนคุณต้องหยุดก่อนอย่าเพิ่งสวัสดีต้องรอให้ทุกคนพร้อมเพรียงได้บล็อกแล้วเราสวัสดี ไม่งาม มันจะเหมือนว่าลำมากคนละวง ไม่เตรียมกันยังไง เราต้องหยุดก่อนรอดูเพื่อนก่อนเพื่อนมาถึงจุด จุดจุดเตรียมตัวแล้วก็สวัสดี ว่าจริงๆมันเหลือเยอะอยู่
หมอลำขวัญใจแฟนแฟนหมอลำขวัญใจ แฟนแฟน อ่ะพี่น้องวันนี้แม่กบกะทิไปหาเห็ดกับข้าวกับน้ำกินข้าวด้วยพี่น้องเด้อจะได้ก็อย่าลืมนะครับพี่น้องไปให้กำลังใจเฮาในวันเปิดฤดูกาลมาลำแฟนๆนะครับพี่น้องจ้า และนี่ไว้เท่านี้ค่ะพบกันไลน์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ